สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับ มื้อนี้มาฟังแม่สมพรอ้อนปู่นะครับเนาะ สิได้ตัวใดเด็ดๆ ส่ำใดนะครับ มื้อนี้มาฟังกันจากทางช่องเสี่ยเอกนะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกัน สิได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆ จากทางช่องนะครับเนาะ ครับผม ไปฟังกันครับ
เออ 970 เบอร์นั้นจำได้นะลูกนะ เออ เครื่องบินพ่อเหมาว่ะ ลำนั้นเขาเขียนไว้ 970 แล้วไปขึ้นคันผิดนะ ให้ขึ้นคันนั้นละ 970 970 ข้างน้ำมูกน้ำมันมาบ้านก็ไปกลับได้ คือเก่า ไปกลับได้ ไปกลับได้เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง เพราะว่ามีโค้งสุดท้ายก็คือโค้งมีแค่นี้ล่ะ นี่ล่ะโค้งมัน ฮู้จักโค้งบ่
โอ้ นี่เป็นโค้งสุดท้าย
งอไปแต่ย่าน ฮู้จักบ่ งอไปแต่ย่าน เขาเลยว่าโค้งสุดท้าย เอา คันพ่อบอกตัวนี้ หันว่าคือตัวนี้ มันคือออกตัวใดล่ะ อีนางเอ้ย ได้ยินชูผู้ชูคน พิจารณา พิจารณา นะลูกนะ พิจารณาเอา ตามที่พ่อพูดนั่นแหละ 970 กับ 19 ไม่เปลี่ยนแปลง โค้งสุดท้ายก็ไม่เปลี่ยนแปลง เหมือนเดิมเนาะ ปลามันเป็นตาหกแท้ อ้อ หก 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 มันเป็นตาหกนี่เห็นบ่ มันเทินกันแล้วมันก็หกเป็นอยู่เรื่องเขาว่ามันคือหก ว้า หกอีหลี เห็นไหม ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยง เห็นไปบ่ เห็นให้เห็นคักบ่
ครับผม หก
เห็นบ่ยิ้ม
เห็นอยู่ปู่
นั่นน่ะ เห็นบ่ ใช่กระจาดคือเก่า คือเก่านะ เห็นบ่ มันหก เห็นบ่ เอามาเทินกันคักแน่ นี่แหละคือโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายเลยบ่ปู่
16
บ่ต้องไปรอโค้งหม่องอื่น รอโค้งหม่องอื่นก็ยังอันตราย
ครับผม จัดไว้ที่
เห็นไหมล่ะ มันเป็นอย่างนั้น
เขียนลง
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยงนะลูกนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเด้อ เออ ทางรักอีนางหลาอยู่ต่างประเทศอยากมาบ้านพ่อค่ะ เขียนไว้แล้วระบุไว้เต็มที่ ต่างประเทศก็ได้ 970 970 เครื่องบินลำนี้แล้วลูกจำไว้แล้วลูกเด้อ เขาวงกลมไว้ก่อนเลย 970 นะ
วงกลมไว้แล้วบ่ปู่
เป็นลำที่ถึงน่ะ
ครับผม
พ่อจองไว้ไว้จากหอปู่คือพระคะ เออ จองไว้ให้ลูกให้หลานเรียบร้อยนะลูกนะ อ่ะ หมดหรือยัง
พอ พอ
มาอีนางนกแตงแบบ
ใส่ไข่ให้พอเด้อ
อีนางนกแตงมันแก่แขวนหอมเสียงกองทางนั้นเมือง
แม่เสียเบอร์นะครับเด้อ
มามื้อนี้อยากรู้เรื่องคลิปเก่าถึงยังบ่อีพ่อเอ้ย เห็นตัวอย่างบ่นอกองก้นกูตัวจุ้ง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยง ให้คนละ 19 19 คืนกันแล้วมันก็หกเห็นบ่จานทองอ่ะ
บ่ถืกบ่ จานนี่ถืกบ่
จานนี่บ่ถืก เพราะว่าบ่ใช้ 19
อ๋อ 69 บ่ถืกบ่
No.
69 บ่ถืก
No. 19 ถูกนะลูกนะ
19 บ่พอ
ต้องใช้ค่า 19 เฉพาะวันนี้วันเดียว เฉพาะวันที่ 16 ใช้แค่ 19 แต่ว่างวดหน้าไม่ใช่ แต่งวดนี้ต้องใช้ 19 ทุกคน ต้องใช้ 19
งวดนี้ต้องใส่ 19 ทุกคน
ขอเงินไปถอนแข้วหน่อยเด้อพ่อเด้อ
บ่ต้องถอนยาก อ้าปากมา เดี๋ยวเอาก่อนมา พอสิใช้ เอากับฟันใช้ให้บาดเดียว โอ้เลย ไปหาถอนให้มันเสียเงินเสียคำเพิ่นไง ตามใจแข้วเป็นหยัง มันอยากออกกะให้มันออก สิไปถอนมันเฮ็ด
มันสิบ่เหลือแล้ว หกเล่มนี่
เออ ถึงเวลามันสิถอนออกดอก นั่นล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างไปตามกาลเวลานะลูกเนาะ
ครับผม
ถามว่าอีนางนกแก่นแว้นมันถือแล้วมาชอเฮ็ดหยัง
ครับ ก็ได้ฟัง
หรืออยากได้ 10 โตหรือ 100 โต พ่อสิบอก อีนางเอ้ย
นะครับเด้อ
คันพ่อบอกหน่อยก็ย่านมันบ่ถือ เอาจัก 50 โตซะพ่อ ผัดว่า
ส่วนตัวเลขที่เสี่ยเอกมักก็คือ
เอา 19 เท่านี้ละ แล้วไปชอไปไข่ไว้มันสิได้หลายโต
และ 63 ที่เสี่ยเอกเพิ่งออกมานะครับเนาะ มันก็เคยได้มาหลายงวดแล้ว
โอเค
พอซื้อรถคันใดไปมันก็ออกมา
ผ่าน
โอเคครับ
อันนี้มันก็หก วางไว้ที่มันไม่หกก็ได้
อย่าลืมนะครับ จัดหนัก
คนฉลาดไปซื้อค่ะ
จะได้ถืกนำกันนะครับ อยากให้พี่น้องเอฟซี
วันนี้เหลือใคร
สิได้เลิกจน
อีนางเขาพอตัวดีไปไหน ไปเรียกมาสิ
ไปเรียก
ครับ กับเบอร์โทรด้านล่างนะครับเนาะ พี่น้องเอฟซีครับ
ใช่ครับ ปูเอิ้นครับ
ไปมกมกหม้อมั่ว
ยังมี
มั่วทั่วอีหยัง
ไปเยี่ยมหลังบ้าน
ทักมาทางไลน์เสี่ยเอกได้เลยครับ เบอร์โทรด้านล่างนะครับ พี่น้องเอฟซีครับผม
เฮ้ย ถามว่าไง มาทัวร์จะรำมีรำไร
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกันและกัน สิได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องนะครับเนาะ
ฟ้าวไปฟ้าวมาประชาชนกาแฟ
เสี่ยเอก ก็สิบอกพี่น้องเอฟซีที่เล่นรายวัน
มันบ่ได้ตำใส่
ครับ ค่าอาหารแลงนะครับ
เดี๋ยวบ่ทันเหตุการณ์เนาะปู่เนาะ
เออ มันถือว่าทันเหตุการณ์คือเก่า คือผ้าเวิร์นว่ะ
ครับผม
ใช่จะเฮ็ดใช่จะแล้วค่ะตัว
จ้าปู่
สิเฮ็ดหยังก็ไปเฮ็ดให้มันแล้วมันทั่ว มาค่าอีหยังอยู่ ไม่มีพิเศษสำหรับใคร
จ้า
ใครอยากได้ก็ถือเอา
โอ้ บ่มีพิเศษสำหรับไผเด้อครับ
ไม่อยากได้ก็ไม่ต้องถือ นอนดูเฉยๆ
ได้บ่ได้ก็แล้วแต่บุญวาสนาของไผของมัน
อยู่ที่ดวง
ครับ
อยู่ที่วาสนา ถึงชะตาวาสนาพาทุกข์กับทุกข์คือเก่า ถึงชะตาวาสนาพาฮั่งพามีกับมีคือเก่า
ครับ
เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเขาเด้ เขาพาเฮ็ดพาสร้างเฮ็ดหยังก็เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเขา
สันน้ำมะพร้าวถ่า
สันน้ำ สันน้ำมะพร้าวถ่าปู่ อย่าฟ้าวจ่มหลายปู่
จ่มติพ่อ
บ่มันจ่มอ่ะ ร้องเพลงก่อน บ่เคยได้ยินสิพ่อร้องเพลง เขาให้ 19 ดันไปเอา 16 เขาให้ 19 ดันไปเอา 16
เอา 16 กับ 16
แต่ยังว่าเขาให้ 19 ยังไปดันเอา 16 ก็ยังเถียงเอา มาเป็นจะคืออีนาง
ครับ
สมพร
เพราะว่าจะสั่นจะถีบส่งไปเลยแหละพ่อ
มักหลายมามา
บ่มักแล้ว มัก 19 พุ้นแหล้วพ่อ 16 บ่มักหัวมันแล้ว
มักเฮ็ดน่ะ
มัก 19
บ่ได้แต่งเลย เอาเลย
เอาเลยเด้พ่อ
บ่ได้แต่งอ่ะ บ่ได้แต่ง
พ่อเบิ่ง ค่ะ พ่อเบิ่งดูนี่
ตาย มาพี่ เอ้ย จะถือได้ไหม แต่งให้มันถือแต่งของอะนะ อีนางนกแก่นแป้งแต่งบ่ถือได้
เออ ไปแต่งอีหยังมาล่ะพ่อ
ไปแต่งอีหยังมือแต่ง 6 กับ 9 5 9 กับ 6 ด้วย อวยหัวอวยหางจะไม่ฉลาด
เขาก็หัว
เขาอวยแต่เมื่อคืนแล้ว เมื่อคืนแล้วทองอยู่
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน อีนางสมพรผ่าน 16 16 แล้วก็ 19 แล้วก็ 19 เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีโอกาสพลาดได้ เห็นไหมอีนางสมพร ใช้จานที่เก่ามา
ครับ
เห็นมันหกไหม เห็นไหม มันใส่เยอะมันก็ต้องหกสิ ไม่รู้เรื่องอะไร เห็นไหม ไม่หกนะ พ่อเอาวางไว้ตรงนี้ แต่ว่ามันหกแล้ว ช่วยบ่ได้ ได้แค่นี้
มันสองขา
เท่านี้ละ เบิ่งเอา
ขามึง
ขามึง เก้า ขามึง ขามึงบ่ดี อีพ่อเอ้ย ขาบ่ดี มันก็เลยเท่ มันก็เลยหก เห็นบ่
จ้า
นั่นล่ะ อะไรก็ช่าง ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยง สำหรับอีนางสมพรมามื้อนี้ก็จะได้โชคเหมือนกัน
จ้าพ่อ
ก็ถึงมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน ให้ได้นำกัน คนละ 19 บาท 19 บาท แบ่งปันกันทั่วหน้าทั่วตาได้
ค่ะพ่อ
แต่คิว 970 คนวันนี้
970 คน
970 คน จัดคิวแจกคนละ 19 19 19 รับรองว่าทั่วถึงขั้น 19 แต่ว่าขั้นแจก 90 ต้องประหยัด ไม่ครบ ต้องเอา 19 ลูกหลานพ่อจะได้หมดทุกคน เข้าใจไหม
เข้าใจ
โอเค ผ่าน ไม่มีอะไรข้องใจ บ่มีอีหยังกังขา รู้จักบ่ว่ากังขาอะไร
กังขา
พิจารณาด่วน อีนางสมพรวันนี้จะกลับไม่กลับ
กลับอยู่พ่อ
บ่กลับบ่ได้ คุณเพิ่มถึงมาตาม ต้องกลับ ไปแล้วต้องกลับ นะ เข้าใจเนาะ
ไปแล้วไม่กลับไม่ได้
ต้องกลับ
ไปกลับมันอย่างเดียวโลด เป็นหยังซั่นพ่อ
กลับ
กลับอย่างเดียวโลดเนาะ บ่ต้องไป
กลับจังได๋ มาซะก่อน จังได๋
กลับอย่างเดียว
กลับมันจะได้มาถึงมันก็ต้องไปกลับไปกลับ โอ้ มาคือได้อีนางสมพร
เดี๋ยวหาข้าวให้พ่อกินก่อน สินั่งพิจารณาอีก
เออ ไปพิจารณาเป็นการบ้าน จ้ะ การบ้านก่อนเที่ยง
แกงไก่ผักหวานเด้อ กินแซ่บๆ ค่อยไป
โอเค ไป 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 ไปจัด ไปจัด ได้แค่นี้แหละ อย่ามาช่อนะ ไม่ใช่หวกนะ อย่ามาฉอมาไฉนะ
บ่ให้ซอแต่พ่อมันยังบ่ฮู้เรื่องเลย
เออ บ่ฮู้ก็แล้วไป จบข่าว แค่นี้
อย่ามาสอนนะ คือว่าจังซั่น
ไปเฮ็ด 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 มันถือว่าท่านเวลาถือไปว่าราชการได้
ถือว่าราชการ
มันจะไม่ทันนะ
พ่อเอากาวติดแมงวันไปนำบ่มื้อนี้
บ่เอาไปจังได๋ ใช้ถุงยางเรียบร้อย เรียบร้อย แค่นี้นะลูกนะ
ครับ
เออ ได้แค่นี้แหละ โค้งสุดท้ายก็มีแค่นี้แหละ อยากหกก็หก บ่อยากหกก็นั่งอยู่หั่นล่ะ
ครับ
เที่ยงคืน
สาธุ สาธุ สาธุ
เจริญ เจริญ ให้มีโชค มีลาภ มีโชค มีหมาน สุขภาพแข็งแรง ทุกผู้ทุกคน ร่ำร่ำรวยๆ ถูกหวยทุกคนนะลูกเด้อ เจริญ เจริญ
สาธุ สาธุ